สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ด้วยกันเช่นเคยเลยค่ะกับเราสองคนนะคะอาจารย์เจตพัฒนาเสรีนะคะแล้วก็น้องนานิชนานั่นเองค่ะในรายการ
ครับ
Healthy Zone นะคะโซนดีๆของคนที่รักสุขภาพรักตัวเองค่ะแล้วก็อยากจะให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่ห่างไกลโรคนะแล้วก็ดูดีบุคลิกภาพดีดูสวยดูหล่อแล้วก็มีความมั่นใจให้กับตัวเองต้องอย่าพลาดชมรายการ Healthy Zone ค่ะ
ครับชมทุกวันประจำเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะและแน่นอนค่ะว่าเราจะมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำด้วยนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะในรายการของเราเวชสำอางเพอร์เฟคต้าหน้าใสปลอดภัยกว่านั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงค่ะผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแบบ ทำให้ใบหน้าของเรา กระจ่างใส
ครับ
ไร้ปัญหาฝ้ากระต่างๆนานานะคะวันนี้ค่ะขอพูดถึงในเรื่องนี้กันก่อนเลยอาการปวดท้องค่ะอาจารย์ขา
ครับ
คุณสาวๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะมักจะปวดท้องในช่วงเวลาที่มีรอบเดือนกัน
ครับ
เยอะ
ครับ
หลายต่อหลายท่านเลยทีเดียวนะคะมีงานวิจัยออกมาคุณผู้ชมคะการปวดท้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถบ่งบอกโรคได้หลายโรคมากๆเลย
ครับ
ในคุณผู้หญิงลองตั้งใจฟังดูนะคะ6ข้อด้วยกันค่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะบอกกันก่อน3ข้อนะคะใครที่เคยปวดท้อง ลองนึกดูนะคะคุณผู้ชมคะด้านขวาบน ปวดท้องด้านขวาตอนบนความเจ็บปวดในบริเวณด้านขวาตอนบนของช่องท้องค่ะมักเกิดจากโรคตับและถุงน้ำดี
ครับ
ใครปวดอาการแบบนี้อยู่ให้ระวังนะคะต่อมาค่ะใครปวดบริเวณนะคะแอ่งกระเพาะอาหาร
ครับ ครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงบริเวณกลางๆท้องสักหน่อยหนึ่งนะคะเขาบอกว่าแอ่งกระเพาะอาหารนะคะคือบริเวณที่อยู่ใต้ซี่โครงลงมานับจากซี่โครงลงมานะคะการเจ็บปวดบริเวณนี้มักเกิดจากการแสบกระเพาะอาหารค่ะและ
ตรงกลางท้องครับ
อาหารไม่ย่อย
ครับ
โรคกระเพาะโรคลำไส้อักเสบใกล้จะเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกัน
ต้องพึงระวังเอาไว้นะครับ
ระวังด้วยนะคะใครที่ปวดในอาการแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีอาการของถุงน้ำดีอักเสบ
ครับ
เกิดขึ้นได้ด้วยอีกเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งอาการปวดที่เราจะพูดถึงให้ฟังกันในวันนี้นะคะปวดท้องส่วนกลาง
ครับ ครับ
นะคะใครที่ปวดท้องท้องเราเนี่ยมีหลายส่วนท้องน้อยท้องใหญ่อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมคะส่วนกลางๆท้องเนี่ยแถวสะดืออะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเหนือสะดือเล็กน้อยส่วนใหญ่ค่ะมักจะเกิดสาเหตุมาจากโรคที่เกิดขึ้นจากลำไส้เล็ก
ใช่ครับ ครับ
และลำไส้ใหญ่
ครับ
เป็นโรคที่เกิดจากลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่หลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นอักเสบ
ใช่ครับ
ลำไส้อักเสบเนื้องอก
ครับ
นะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยอาการปวดท้องบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าอาจเกิดจากอาการไส้ติ่งอักเสบนั่นเอง
ต้องระวังด้วยนะครับเป็นก็ต้องไปผ่าตัดออกนะครับ
ต้องผ่าตัดนะคะจริงๆแล้วเป็นโรคที่อันตรายเหมือนกันคือ
อันตราย
ถ้าไม่ผ่าแล้วไส้ติ่งแตกนะคุณผู้ชม
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยถึงชีวิตได้เลย
ใช่ครับ
นะคะถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องมีการเปิดหน้าท้องแล้วก็ทำความสะอาดทุกอวัยวะที่
ครับ ใช่ครับ
หนองจากการอักเสบเนี่ยมันไปลุกลามไปโดนก็ต้องความสะอาดกันนะคะเอาเป็นว่าเอาล่ะคุณผู้ชมคะอีก3ข้อสำหรับอาการปวดท้องเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ ใช่ครับ
อุบเอาไว้เดี๋ยวบอกกันในวันพรุ่งนี้ใครที่บอกชอบปวดท้องปวดท้องนะปวดแต่ละบริเวณบ่งบอกแต่ละโรคแตกต่างกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ติดตามด้วยก็แล้วกันค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เรานะคะจะ เข้าเรื่องเข้าราวกันในวันนี้ของรายการมีอีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยอาจารย์ค่ะ
ครับผมน่าสนใจมากนะครับ
เพราะว่าเขาจะแจกทอง
ฟังดีๆนะครับ
ฟังดีๆนะคะคุณผู้ชมคะใครอยากได้ทองคำแล้วตอนนี้ราคาขึ้นด้วย
อยากได้
อยากได้นั้นก็อยากได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมท่านไหนอยากได้หรือเปล่าง่ายๆมากๆค่ะเพียงแค่ทำเหมือนที่คุณผู้ชมทำนี่แหละ
ครับ ครับ
ส่ง SMS มาถามอาจารย์เจต
ครับ
เรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้สงสัยอะไรส่งหากันตลอดเลยทาง 4535885เนี่ยนะคะแต่ส่ง
ครับ
SMS มาอย่างเดียวยังไม่พอ
ครับ
คุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ด้วยค่ะ www นะคะ ch8tcc.com
ครับ
เข้าไปลงทะเบียน
ครับ
ประกาศตนเองให้ TCC ได้รับรู้ว่าคุณเป็นสมาชิกช่องนี้อยู่
ครับ
นะคะแล้วพอเข้าไปแล้วก็อย่า กระนั้นเลยไปโหวตให้รายการ Healthy Zone ด้วย
ครับผม
โหวตตึ้ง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 ให้รายการ Healthy Zone ถ้ารายการ Healthy Zone นะคะเป็นรายการที่ได้รับโหวตเป็นอันดับหนึ่ง
ครับผม
ของเว็บไซต์ของสถานีนะคะและเป็นรายการที่คุณผู้ชมส่ง SMS มาร่วมกิจกรรมด้วยมากที่สุดแล้วก็
ครับ
คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า50 สตางค์ หรือ2 สลึงนั่นเอง
น่าสนใจมากนะครับ
มอบให้ไปเลย
คือเราส่ง SMS มานะครับ
ค่ะ
อย่างหนึ่งคือได้โฟมล้างหน้าจาก Perfecta แล้ว
ได้แล้ว
ยังได้ทองคำอีก
ได้ทองคำอีกด้วย
มันโชคสองต่อเลย
โชคสองต่อจริงๆคุณผู้ชมค่ะยังไงแล้วนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะค่อยๆมาประกาศกันต่อเนื่องเป็นระยะระยะ
ครับผม
นะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยร่วมกิจกรรมกันค่ะเข้าไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ด้านล่างจอนี้ก่อนได้เลยนะคะนี่ตอนนี้เริ่มมี
ครับ
SMS มากันใหญ่เลยคุณผู้ชมแล้วก็ยังเป็นกติกาเดิมด้วยก็คือใครที่โทรเข้ามาในรายการไม่ติดหรือโทรไม่ทันแต่ส่ง
ครับ ครับ ครับ
SMS บอกมานะคะว่าใช้ดียังไง
ครับ
ประทับใจตรงไหน
ครับ
อาจารย์ก็จะไปรวบรวม
เรารวบรวมมาแล้วคัดสรรมา1 SMS ที่โดนใจ
ค่ะ
ในวันรุ่งขึ้นประกาศเลยว่าใครจะได้รับโฟมล้างหน้า1หลอดนะครับ
แล้วประกาศจริงแจกจริง
แจกจริงครับ
อย่างครั้งที่แล้วเป็นวันศุกร์
ใช่ครับ
นะคะซึ่งเราเริ่มกิจกรรมทาง SMS กันเป็นครั้งแรก
ครับ
เดี๋ยววันนี้
วันนี้เรามาดูกันว่าใคร ได้รับโฟมล้างหน้าหลอดนี้มูลค่า800 บาทรับฟรีไปเลย1หลอด
นะคะ
เพียงจ่ายค่าจัดส่งแค่100 บาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาประกาศชื่อผู้โชคดี
นะครับผม ครับ
กันในรายการด้วย
ประกาศเลยดีกว่า
ประกาศเลยใช่ไหมคะไม่ต้องรอเลยใช่ไหมคะ
ประกาศเลยครับ ไม่ต้องรอลุ้นนะครับ
ใครคะอาจารย์ค่ะเป็นผู้โชคดี
เราดูในหน้าจอคอมพิวเตอร์กันนะครับว่าเขาเขียน
ค่ะ
SMS มาว่ายังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
เขาเขียนมาว่าดูหน้าจอนะครับเป็นสิว
อือฮะ
ฝ้าหน้าดำใช้มาหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีแต่แย่ลง พอใช้ Perfecta เห็นผล7วันแรกแฟนทักเลย
นี่เลย แฟนทักเลย
แฟนทักเลยนะครับ
คนนี้เป็น SMS ที่ประทับอาจารย์ประทับใจตรงไหนของ SMS นี้คะ
ครับ ที่ประทับใจเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นทั้งสิวเป็นทั้งฝ้าหน้าดำ
ค่ะ ค่ะ
ใช้แล้วเห็นผลแฟนทัก
แฟนทักด้วยเนี่ยแหละ
นะครับเห็นผลแล้วให้แฟนทักนะครับ
ค่ะ
คนที่ได้รับโฟมนั้นก็คือ 081 867 0XXX
นี่นะคะ
นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะโทรเข้าไปแล้วก็ขอที่อยู่เขาขอชื่อเขา
เพื่อที่จะจัดส่งนี่เลยค่ะโฟมล้างหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละนะคะ1 หลอดมูลค่า800
ใช่ครับ ครับ
บาทให้ไปเลยเอาล่ะใครอยากจะโชคดีแบบนี้อย่ารอช้า
ครับ
SMS กันเข้ามาค่ะว่า
ครับ
Perfecta ใช้ดียังไงประทับใจตรงไหนนะคะ 4535885 นั่นเองแต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะแหมมีผิวพรรณดีแบบเจ้าของ
ครับ
SMS นี้บ้าง
ครับ
ยังไม่เคยใช้เลย
ครับ
ไม่ยากค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราสามารถเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Perfecta ได้ง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะโปรโมชั่นเบรกแรกของเราค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อเซรั่มนะคะซื้อเซรั่ม1ขวดนะคะแถมฟรีไปเลยค่ะเซรั่มนะคะอีก1ขวด
ครับ ครับ ครับ
นะคะได้ไปเลย2ขวดแต่ยังไม่พออาจารย์เจตให้โฟมล้างหน้าไปอีก1หลอด
ครับ ครับนี่เลย
3 ชิ้นนี้เลยคุณผู้ชมค่ะซื้อเซรั่มแถมเซรั่มและโฟมล้างหน้านะคะ
ครับ ครับ
มูลค่าราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 6,000 บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 2,790 บาทเท่านั้นนะคะ 2,790 บาทวันนี้เท่านั้นด้วยนะคะคุณผู้ชมโทรมาเลยค่ะ082 ค่ะ782 9468ถึง9นั่นเองพิเศษกว่านั้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ถ้าใครโอนเงินเข้ามาก่อนตัด90 บาททิ้งไปเลย
ค่ะ
จ่ายเพียง 2,700 บาทนะครับคุ้มมาก
นี่ คุ้มที่สุดแล้วคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าแหมอยากใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ใช้แล้วเห็นผลด้วยนะปลอดภัยด้วยนะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินแพงอย่างที่คิด
ใช่ครับ
ก็ได้เพราะว่าดูในรายการเรา
ครับแต่ละขวดเนี่ยใช้ได้ประมาณ
ค่ะ
2-3 เดือนเมื่อวานมีคนหนึ่งโทรมา
ค่ะอาจารย์
ใช้ day cream night cream ตั้งแต่เดือน 4 เพิ่งจะหมด
ค่ะ
อันนี้มันเดือนตุลาคมแล้ว
ตุ10แล้วใช้
ผ่านไป6 เดือน
ประหยัด
ใช้ประหยัดมากเพิ่งโทรมาสั่งซ้ำ
เกินไปหรือเปล่า
ทางเจ้าที่เลยถามเขาว่าใช้ เป็นยังไงบ้างบอกใช้ดีแต่เขาใช้นิดเดียวคือใช้ประหยัดแล้วก็เห็นผล
ค่ะ เขาอาจจะหน้าเล็กด้วยก็ได
ใช่ครั้บ
นะคะคือพื้นที่ใบหน้าน้อย
ครับ
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยนันว่านานไปนิดนึง
ครับก็นานไปหน่อยหนึ่งนะครับ
นานไปหน่อยนึงคือจริงๆถ้าเราใช้ในปริมาณที่น้อยเกินไปคุณผู้ชมการเห็นผลมันก็อาจจะช้ากว่า
ใช่ครับก็ทาทั่วหน้าดีกว่านะครับทาเห็นผลเหมือนกันนะครับ
คนอื่นๆ ทาทั่วหน้าดีกว่า ถ้างั้นถามอาจารย์เลยเป็นความรู้ด้วยค่ะว่าปริมาณ
ครับ ครับ
ที่เหมาะสมจริงๆแล้วสำหรับการทาครีมบำรุงเนี่ยควรจะมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราทาทั่วหน้าปริมาณเท่าไหร่คือเราทาจนรู้สึกว่ามันซึมทั่วหน้าแล้ว
อืม
ตรงจุดไหนที่ยังไม่ทาเนี่ยต้องทาด้วยนะครับอย่างเช่นโหนกแก้มด้านบนตรงนี้ก็ทาสักหน่อยนึงทาให้ทั่วทุกใบหน้าเลยทั้ง
ค่ะ ทาด้วย ค่ะ ค่ะ
รวมถึงคอด้วย
คอด้วยนะไม่ใช่ทากันแต่หน้า
นะครับ หน้านิสัยสวยตึงเชียคอนี่ย่นยอเป็นเหนียงยางก็ไม่ดีนะครับ
ใสเลย ค่ะ ไม่ได้นะคนละสีผิวตัดกันเลยยิ่งถ้าเกิดใครใช้ White Complex ควบคู่จะเห็นได้ว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นมากๆเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทาถึงคอนะคะไม่อย่างนั้นเห็นความแตกต่างแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
นะคะเอาล่ะเข้าเรื่องของเราวันนี้บ้างเลยดีกว่าวันนี้โปรโมชั่นเนี่ยเป็นเซรั่ม
ใช่ครับ
แถมเซรั่มบางคนบอกโปรโมชั่นน่าสนใจที่สุดซื้อ1 แถม2แต่ยังไม่รู้ว่าเซรั่มดียังไงเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ได้ครับ บางคนดูเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ไม่รู้จักว่าเซรั่มของ Perfecta คืออะไรนะครับจะเรียกว่า
ค่ะ
Perfecta เนี่ยเรามีทีมแพทย์
ค่ะ
ที่จบดิโปลมาผิวหนังจากอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษาต่อท่านชะลอวัยจากที่อเมริกานะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นปัญหาที่เกี่ยวกับผิวหนังโดยตรงของคนไทยรู้อยู่แล้วนะครับเจอเป็นประจำทุกวันตัวเซรั่มตัวนี้เขาก็จะเน้นในเรื่องของริ้วรอยแห่งวัยของคนไทยเลยนะครับในเรื่องของความไม่กระจ่างใส
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ความเหี่ยวย่นที่หน้าผากที่ร่องแก้มที่บนใบหน้าที่มีความหยาบกร้านที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวนี้ทาเป็นประจำไปแล้วเนี่ยพวกริ้วรอยแห่งวัยค่อยๆจางลงไปนะครับเรามาดูส่วนประกอบหลักๆของเขากันว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรทำให้ผิวหน้าเราถึงเรียบเนียนกระจ่างใสได้มากขึ้น
ค่ะ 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 สำคัญมากนะคุณผู้ชม ฟังว่าเขาบอกช่วยได้ช่วยได้แต่เราก็ต้องรู้อ้าวแล้วมันเป็นไปอย่างนั้นได้ยังไงอย่าเพิ่งไปเชื่อเขานะคะแต่สำหรับ
ครับ ครับ ครับ
Perfecta ยินดีและพร้อมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับความรู้ตรงนี้ไปด้วยค่ะ
ใช่ครับเราพยายามแจกแจงทุกๆอย่างให้ทุกคนให้ท่านผู้ชมรับทราบ
ค่ะ
ในหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะไม่แจกแจง เพราะเขาไม่มีจุดดีจุดเด่นเหมือนเรา
แล้วก็ฟังไปเชื่อเขามั่งไม่เชื่อเขามั่งแต่ไม่รู้ว่าที่บอกว่าดีมันดีได้ยังไงอันนี้สำคัญค่ะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ เขาก็แค่อย่างมากมาบีบให้ดู
ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบีบอะไรให้ดูก็ไม่รู้
สวยดูตึง ใช่ครับของเราจะต้องแจกแจงให้ดูเลยเป็นส่วนๆไปเลยนะครับตัวแรกเนี่ยเขาเรียกตัว
นะคะ ค่ะ
hyaluronic acid ตามรูปภาพเลยนะครับ
ผสมอยู่ในเซรั่มด้วยตัวที่หนึ่งค่ะ
ใช่ครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะเน้นในเรื่องของช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย
ค่ะ
รอยเหี่ยวย่นต่างๆบนใบหน้าในหน้าจอนะครับผม
อ่าฮะ ค่ะ
ที่สำคัญช่วยยกกระชับผิวหน้า
อืม
ช่วยเติมเต็มร่องลึกบนใบหน้าได้ด้วยนะครับผมดังนั้นคนใช้เป็นประจำไปแล้วเนี่ยผิวหน้าก็มีความกระจ่างใสได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เรียบเนียนตึงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ดูผ่องมากขึ้น
ค่ะบางคนเห็นในรูปเอ๊ะเอ๊ะอะไรแล้วนั่นมีรูปเหมือนเป็นเข็มเข็ม
อันนี้เลย แล้วก็
จิ้มหน้า
นี่เลย
ไม่ต้องไปทำ
ไม่ต้องไปทำแล้วนะครับ
ไม่ต้องแล้ว
เราทาเซรั่มเป็นประจำเนี่ยความเหี่ยวย่นจะมาหาเราได้ช้ามากๆหรือใครที่มีความเหี่ยวย่นแล้วทาตัวนี้ไปจะดูตึงจะดูเรียบ
ค่ะ อืม